เอาครับ เริ่มแล้วนะครับ ก็วันนี้ก็จะมาในส่วนของการรีวิวนะครับ ในส่วนของเจ้า Mouse gaming นะฮะ ก็ต้องบอกว่าตอนนี้ช่วงนี้นะครับ กระแส gaming กำลังมานะครับ เดี๋ยวจะมีงาน Commart นะครับ ซึ่งงาน Commart เนี่ยก็เป็นงานที่แน่นอนครับ มีขนในเรื่องคอมพิวเตอร์สินค้าต่างๆไปนะครับ ซึ่งปีนี้ก็ผมว่าสาย gaming กำลังมานะ เพราะว่าล่าสุดก็มีข่าวทางพันทิปนะครับนะครับ ก็เปิดในตัวของในส่วนของ e-sport นะครับ เป็นเหมือนกับ arena นะในการแข่งขันนะครับ ก็จะมีการจับมือระหว่าง Intel แล้วก็พันทิปแล้วก็ Speed Computer นะครับเขาจัดเป็น arena ในการแข่งขันเลยนะครับ ก็ต้องบอกปีนี้นะครับ มีหลายร้านหลายแบรนด์นะครับ ที่ทำในส่วนของคอมพิวเตอร์ในสาย gaming กันมานะครับ ซึ่งวันนี้ต้องบอก gaming หรือพวกตระกูลในการแข่งขันเกมเนี่ยหรือ e-sport เนี่ยกำลังโตอย่างมากนะครับ ก็ต้องยอมรับนะครับว่าตลาดนี้มันนอกจากเมื่อก่อนที่เราเล่นเกมแบบปกติทั่วไปนะครับ ตอนนี้เป็นอาชีพแล้วนะครับ ถ้าน้องๆหรือเพื่อนๆที่ดูอยู่เนี่ยก็สามารถเข้าไปดูใน YouTube เราได้นะครับ เราเคยคุยกับทางนายกสมาคมนะครับของ e-sport เลยนะครับว่าทิศทางของปีนี้ที่ผ่านมาเป็นยังไงนะครับ การเติบโตของ e-sport เป็นยังไงนะครับ ก็เรียกว่าเติบโตอย่างมากนะครับ และประเทศไทยจริงจังเพราะมันเป็นกีฬาแล้วนะครับ ต้องบอกว่าวันนี้อ่าอุปกรณ์ e-sport จากราคาถึงสูงเนี่ยนะครับ ตอนนี้มันลดลงมาเยอะนะครับ ลดลงมาเยอะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตัว Mouse คีย์บอร์ดหูฟังนะครับ แล้วก็สามารถทำให้เด็กรุ่นใหม่เนี่ยจับต้องได้เมื่อก่อนราคานะครับหลักพันขึ้นไปนะครับ แต่วันนี้นะฮะเจ้าตัวนี้นะครับ ตัวที่เราจะมารีวิวก็คือ Marvo นะครับ Marvo ตัวนี้ก็คือเป็น Mouse พร้อมกับแผ่นรอง Mouse นะครับ ในราคาเริ่มต้นเนี่ยต้องบอกว่าราคาแค่สามร้อยเก้าสิบบาท ราคาจับต้องได้ อันนี้ง่ายๆนะฮะ ราคาจับต้องได้สบายๆ ซึ่งเจ้าตัวนี้นะฮะเดี๋ยวเรามาเปิดกล่องกันดูก่อน หลายคนเอ๊ะจะซื้อ Mouse ทั้งทีเดี๋ยวนี้ต้องซื้อ Mouse หลักพันหรือเปล่า ไม่ต้องฮะเริ่มต้นราคาหลักร้อยๆเนี่ยครับถูกแล้วนะครับ เรามาแกะกันดู นะฮะ ข้างในกล่องมีอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันบ้างนะครับ อ่า ขออนุญาตแกะแบบ นะครับ ซึ่งสัญลักษณ์เจ้าตัว Marvo เนี่ยครับ ก็คือเป็นหางแมงป่องนะฮะเป็นแมงป่องนะครับ ไว้ต่อยเลยนะ สัญลักษณ์หลายคนตอนนี้ต้องบอกว่าเป็นสาย gaming เนี่ยเขาจะเป็นสัญลักษณ์สายแบบ อ่าเขาเรียกว่า เป็นพวกสัตว์มีพิษนะ หรือเป็นสัตว์ดุร้ายด้วยมีหมาป่าแมงแมงป่อง นะฮะ เปิดเข้ามานะครับนะเดี๋ยวเรา กดลงมาดูนี้นะครับ อ่า เนี่ย นี่นะครับ ข้างในจะมี Mouse นะฮะ นี่นะครับ แล้วก็อ่ามีอะไรแผ่นรอง Mouse นะครับ คู่กันนะฮะ นี่นี่นี่มีแผ่นรองเมาส์มีคู่มือ ซึ่งคู่มืออันนี้ บอกตรงๆนะ ไม่มีอะไรเลย ดูไม่รู้เรื่องนะฮะ ให้ดู ข้างกล่องง่ายกว่า นะฮะ โดยหลักๆตัวนี้ก็จะบอกว่าจำหน่ายที่ไหนข้างกล่องนะฮะเรามาดูในส่วนของแผ่นรองเมาส์นะครับขนาดของเขานะฮะ ก็ถือว่าไม่เล็กไม่ใหญ่พอดีนะฮะอ่าลองดูนี่นะครับ นี่นี่ นี่แผ่นรองเมาส์นะฮะ ก็จับสัมผัสแล้วก็เป็นแผ่นรองเมาส์นะครับที่เป็นแนว control นะครับนะครับก็แต่ก็ไม่ได้แบบว่า หนืดมากนะครับเขาเรียกกลางๆนะฮะแล้วก็ ดูแล้วจับวัสดุที่ใช้ก็ถือว่าคุ้มค่านะราคาไม่ได้ถูกนะถือว่าราคาดีเพราะมีความหนา มีความหนาและความหนืดพอสมควร นะครับสีแน่นอน สีนี่โดนเลยผมบอกเลยว่าสีโดนมากเพราะมันสีแดงดำนะครับแดงดำสายที่เป็นคอเกมเนี่ยชอบมากแดงดำนะครับ เอาล่ะมาดูที่เจ้าตัวไฮไลท์ของเขาเลยดีกว่าก็คือ Mouse นะครับ Mouse ตัวนี้นะครับก็ นะฮะ นะครับ นะฮะ Mouse มีอะไรบ้าง Mouse นะครับก็คือจุดเด่นของ Mouse ตัวนี้ก็คือหนึ่งนะครับสายตัวนี้นะครับเป็นสายถัก นะครับความคงทนนะครับแล้วก็มีตัว ในส่วนของตัวกันเรื่องของสัญญาณด้วยนะครับ สายเนี่ยนะครับยาวพอจะได้นะ นะครับยาวอยู่ที่ หนึ่งจุดหก นะครับก็เมตรหกเลยนะถือว่า ยาวใช้ได้นะนี่ฮะ เป็นสายถักนะครับแข็งแรงทนทาน นะฮะ แข็งแรงทนทานนะครับ ตัวนี้ support อะไรบ้างนะครับ support อะไรบ้างก็คือหนึ่งนะครับแน่นอนครับ Windows Support นะฮะ ที่ลองใช้ก็คือ Windows ที่ support เนี่ยนะครับก็บอกเลยว่าเขา support ตั้งแต่ Windows อ่า Vista เออแต่แปลกนะ เอา Vista ขึ้นก่อน เอ็กซ์ พี จริงๆมันต้อง เอ็กซ์ พี แล้วก็ Vista แล้วก็ เซเว่น นะ นะครับลำดับ Windows ผิดนะเนี่ยบอกก่อน <laughs> ก็ควรจะเป็น เอ็กซ์ พี Vista เซเว่น นะครับแล้วก็ Windows แปด Windows สิบ นะ Mac โอ เอส Support นะครับ Mac โอ เอส Support นะครับ นะ มาดูที่ฟังก์ชันการใช้งานนะครับเพราะว่าหลายคนเนี่ย ผมเห็นในแฟนเพจเขาบอกว่าเอ๊ะพี่ซื้อไปแล้วใช้งานมันเป็นยังไงบ้างมันมีฟังก์ชันอะไรบ้างอ่ะเรามาสัต ตอนนี้ผมเสียบ Mac ดูนะครับ ก็ไฟเนี่ยนะครับมันจะมีไฟโชว์สามสถานะมีไฟ color เนี่ยนะครับจะเปลี่ยนไฟทำไงกดปุ่มตรงกลางครับ ไฟตัวนี้บ่งบอกอะไรเป็น ดี พี ไอ นะครับ ดี พี ไอ ที่เป็นสีเขียวนะฮะ ดี พี ไอ ที่เป็นสีเขียวเนี่ยจะหนืดสุดนะครับ ประมาณ แปดร้อย นะครับ ตัวนี้สามารถปรับความละเอียด ดี พี ไอ นะครับ แปดร้อย หนึ่งพันสองร้อย หนึ่งพันหกร้อย นะฮะ มันจะเขียนอยู่ข้าง ข้างกล่อง นะฮะ นะครับ นะครับ คือสมมติว่าซื้อไปแล้วอยากรู้ เอ๊ะ ปรับให้หนืดนะ เริ่มต้นที่ แปดร้อย ก็คือตัวนี้สีเขียวนะฮะ สีเขียวนะครับ color นะฮะ แล้วก็ถ้าเป็นสีแดงก็ หนึ่งพันสองร้อย ถ้าเร็วสุดเลย หนึ่งพันหกร้อย เลยต้องเป็นสีส้มนะครับ ออกเป็นสีส้ม แล้วก็ปุ่มฟังก์ชันข้างๆ มีอะไรบ้างนะครับ อันนี้เป็น back and forward นะครับ ก็คือเวลาคุณเข้าเว็บไซต์ทำงานคุณสามารถปุ่มเนี้ยให้เพย์หน้าอ่าเป็นถอยหลังนะครับ เดินหน้านะครับ back and forward ได้เลยนะครับ ไม่ต้องลง driver อันนี้ข้อดี คือตอนแรกผมเนี่ยใช้ Mouse สมัยก่อนต้องมาตั้งค่า driver ตัวนี้ไม่ต้องตั้งนะครับ เสียบแบบ plug and play แล้วมันติดติดเลยนะฮะ แล้วก็ในส่วนตรงนี้ก็เป็น scroll Mouse นะครับ แน่นอนเราใช้กันประจำอยู่แล้วนะครับ scroll นะครับ อีกปุ่มฟังก์ชันพิเศษอันนึง ซื้อ Mouse ตัวนี้มาก็คือตัวปุ่มนี้นะฮะ ปุ่มนี้เหมาะกับการเล่นเกมแน่นอนนะครับ สายเกมคงชอบ คือกดปุ๊บนี่ยิงสามนัดออกเลยนะครับ ก็คือเป็น double click นะครับ triple เลยนะครับ ในการยิงออกมานะครับ ก็ทำให้เวลาคุณเล่นเกมเนี่ยสายเกมน่าจะชอบนะครับ สายเกมเนี่ยที่บอกมันออกแบบมาเพื่อสายเกมโดยเฉพาะ